สวัสดีครับ สวัสดียามเช้ากับรายการเกษตรกล้วยๆนะครับ วันนี้เกษตรกล้วยๆมา แนะนำเทคนิคการดูแลน้องแตงทำให้น้องแตงติดลูกดกนะฮะในช่วงฤดูฝนนะครับ ก็จะมาแบ่งปันแชร์ประสบการณ์ที่ได้ทำเองเนาะ แล้ว ได้ผลตอบรับที่ ดีเกินคาดนะครับ ดีเกินคาด วันนี้ก็เลย เมื่อทำแล้วได้ผลดีก็เลยจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ มาแบ่งปันกับพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกแตงอยู่นะครับ แล้วแต่ใครสนใจก็เอาไปทำนะครับ ไม่สนใจก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ได้ทำแล้วเกิดเห็นผลนะฮะเห็นผลยังไงเดี๋ยวเกษตรกล้วยจะพา มาดูในแปลงนะครับ ว่าเป็นยังไงตอนนี้น้องแตงที่เกษตรกล้วยได้ปลูกนะครับ ก็เข้าวันที่ 24นะฮะ24 วันนะครับ หลังจากการปลูกนะฮะก็จะมีล็อตที่ 2 ที่ซ่อมก็อายุ 20 วันก็จะปนด้วย เพราะว่าแปลงนี้เจอผลกระทบเรื่องฝนตก กระแทกและเม็ดไหลนะครับ ในช่วงที่ปลูกไปได้ 2-3 วันนะครับ2 หรือ 3 วันก็เลย ต้องมาซ่อมจำนวนมากนะครับ ก็เลยจะมีแตงอยู่ 2 ระดับเป็น2รุ่นนะครับ ก็คือรุ่นแรกที่โตมาแล้วแบบนี้ครับเป็นรุ่นแรก และรุ่นซ่อมนะฮะก็จะเล็กลงมาอีก step หนึ่งก็ช้ากว่าประมาณ 4-5 วันนะครับ ผมก็ จะเห็นความแตกต่างนะครับ หลังจากที่เกษตรกล้วยพาชมในแปลงนะครับ ว่ามันจะมีความแตกต่างกันใน อายุแตงในแต่ละช่วงนะครับ วันนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงนะครับ การ ดูแลน้องแตงนะครับ ช่วงอายุ เข้าสู่ วัยเจริญพันธุ์นะครับ ก็คือน้องแตงอายุ 28 วันไปแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาท่านชมเที่ยวชมสวนแตงของเกษตรกล้วยๆกี่วันนะครับ ก็ 24 วันนะครับ ผมเอาวันนี้ก็ขออนุญาตพูดถึงเรื่องการ ทำให้เกสรตัว เมียค่อนข้างจะดกขึ้นนะครับ เนื่องจากมันเป็นภัยมันเป็นธรรมชาติเนาะสำหรับน้องแตงที่ปลูกครบ ที่ปลูกในช่วงฤดูฝนนะครับ มันก็จะยากนิดนึงในการทำให้เกสรตัวเมียนั้นเยอะ มันจะยากนะครับ เพราะว่าฤดูฝนนะครับ เกสรตัวผู้มันจะมากกว่าเกสรตัวเมียนะครับ วันนี้ก็เลย เอามา แชร์มาแบ่งปันนะครับ ประสบการณ์ที่ได้ทำมาให้กับพ่อแม่พี่น้อง ได้ดูได้ชมกันนะครับว่าอย่างวันนี้ก็เห็นดอกบานเป็น ดอกแรกแล้วครับ ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีที่เราได้เห็น ดอกของน้องแตงกวาบานนะครับดอกที่บานเนี้ย ก็คือเป็นดอกตัวเมียด้วยนะครับนี่ก็สองดอกแรกเลย นี่น่าจะเป็นตัวเมียทั้งคู่นะครับ ทั้งสองดอกเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่โอเคเลยนะครับ อย่างตัวนี้ที่ออกมานะฮะ ก็จะมีตั้งตัวผู้มีไหมนะครับ เดี๋ยวกำลังดูครับ มีอยู่สองต้นนะครับมีสองต้นนะครับ ตอนนี้ แต่มองแล้วครับ สองต้นนี้ที่อยู่ในหลุมนี้ครับก็ เมียทั้งหมดนะครับเป็นตัวเมียทั้งหมดนะครับยังไม่มีตัวผู้เลยนะครับ หาตัวผู้ยังไม่เจอนะครับถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะดูต้นอีกต้นหนึ่งนะครับ อีกต้นหนึ่งครับก็เริ่มขึ้นตัวเมียมานะและพร้อมแขนงอ๋อมีตัวผู้อยู่หนึ่งดอกครับผม สองดอกครับผม ตรงนั้นก็จะเป็นตัวเมียนะครับ ตัวเมียครับเจอนะครับต้นนี้ตัวผู้สองดอกนะครับ ก็ถือว่า เป็นสัญญาณที่ดีนะครับที่เราได้ปลูก แตงในช่วงฤดูฝนที่ทุกคนนะส่วนใหญ่จะเจอกันก็คือ ปัญหาเรื่อง ดอกน้อยดอกตัวเมียน้อยนะครับก็คือ อากาศนะฮะ น้ำฝนนะครับซึ่งมี ไนโตรเจนค่อนข้างจะสูงในฤดูกาลนี้ นะครับคือความชื้นในอากาศนะครับทำให้ ไนโตรเจนในอากาศนั้นค่อนข้างจะสูงโดยที่เราไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรน้ำมาจากน้ำหมอกน้ำค้างที่มา ช่วงเวลาค่ำคืนที่มาเกาะนะครับผม นี่ครับเกษตรกล้วยก็จะพาท่านชมดูนะก็มีขี้หนอนนะครับตัวนี้ สังเกต ตรวจสอบไปก็เจอนะครับขี้หนอนแล้วถ้ามีขี้หนอนปุ๊บตัวหนอนก็อยู่โซนนี้นะครับแล้วก็ต้องมาตรวจเช็คดูนะครับ เนี่ย มีใย ของหนอนอยู่นะครับอันนี้กำจัดไปแล้วยังเนาะต้องมาดูอันนี้กำจัดไปแล้วนะครับ อันนี้กลับมาให้ท่านผู้ชมดูครับเอ้าพูดถึงเทคนิคนะครับ การดูแลแตงในช่วงฤดูฝนนะครับเกษตรกล้วยมีเทคนิคการดูแลนะครับ ก็คือนะครับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวดูแลต้นให้แข็งแรงในช่วง10วันแรกนะครับให้เขาเจริญเติบโตในช่วง10วันแรก ปลูกหยอดเม็ดปุ๊บนะครับรดน้ำ พอถึงเดือนวันที่7นะครับเราก็เริ่มใส่ปุ๋ย ยูเรียนะครับพ่นฮอร์โมนทางใบนะครับ วันที่8นะครับก็ให้น้ำวันที่9ก็ ให้ปุ๋ยพร้อมกับฮอร์โมนทางใบนะครับ แน่เจอแล้วครับเคลียร์ไปเคลียร์มาก็ร่วงแปะนะครับนี่ก็คือปัญหา ปัญหาที่เราเจอครับ ก็คือเจ้าหนอน ใยผักนะครับทำให้มา กินยอดของเราเนี่ยมันก็ส่งสัญลักษณ์ให้เราเห็นเนี่ยขี้หนอนเนี่ย ก็ กำจัดนะครับผมหรือว่าใช้ยาพ่นอะไรก็ได้นะครับช่วงนี้ ยังพ่นได้อยู่นะครับผม นะฮะ กล้อง มัวมัวนิดนึงนะครับผม นะครับก็ มาดูต่อนะครับตะกี้ กล้องค่อนข้างจะมัวนิดนึงนะครับอันนี้นะครับเราก็มาให้ดูว่าการแปลงเพศของเกษตรกล้วยนะครับพอถึงวันที่9นะครับ หรือวันที่11นะครับก็เป็นช่วงที่น้องแตงเริ่มมีใบละ2ใบจริงนะฮะ2ใบจริงหรือว่า3ใบจริงก็มี มันมีใบประมาณนี้ 2-3 ใบจริงประมาณนี้นะครับผม ก็ ให้ฮอร์โมนแปลงเพศได้เลยนะฮะการให้ก็เกษตรกล้วยก็ย้ำอยู่ตลอดเวลานั้นนะครับในการให้ฮอร์โมนแปลงเพศ เราจะให้ ไม่เต็มอัตราที่เขียนไว้ตามข้างกล่องเราจะค่อยๆให้นะครับตอนนี้ อย่างยกตัวอย่างข้างกล่องในแต่ละยี่ห้อจะไม่เหมือนกันนะครับสมมติเขาให้ ข้างกล่องบอกว่าให้ที่20 cc นะครับ20 cc ต่อน้ำ20 ลิตรเกษตรกล้วยจะให้แค่ครึ่งเดียวนะครับครึ่งเดียวก็แค่10 cc ก่อนนะครับ10 cc ก่อน แล้วหลังจากนั้นนะครับ เที่ยวที่2เราก็ขยับเป็น15 cc เที่ยวที่3นะครับ ในเที่ยวที่3ก็คือ นับไป2วันครั้ง2วันครั้งนะครับ ก็เราค่อยเพิ่มพอเที่ยวที่3เราค่อยเต็มตามกำลังนะครับคือที่เขียนไว้ตามข้างกล่องนะฮะ เราก็จะได้ ตามภาพที่เห็นนะครับ ก็ให้ขยันฉีดนิดนึงนะครับอันนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะครับฮอร์โมนแปลงเพศ ในแปลงเกษตรกล้วยๆนะครับทำนะฮะเกษตรกล้วยจะฉีดทุก2วันครับหรือวันเว้นวันนั่นเองนะครับ ฉีดทุก2วันเราก็จะได้เห็น ผลนะครับ เห็นผลเลยนะครับว่า เกสรตัวเมียนั่นจะค่อนข้างจะเยอะนะฮะค่อนข้างจะมาก อันนี้ก็ตัวนี้ก็ยังมีเกสรตัวผู้บ้างนะครับปลายครับเห็นแล้วประมาณ3ดอก1ดอก2ดอก อันนี้3ดอกมันก็จะเป็นตัวเมียหมดเลยนะฮะ นี่ฮะก็จะเห็นตัวผู้บ้างตัวผู้บ้างประปราย ก็ถือว่า ก็เป็นขวัญและกำลังใจที่ดี กับ พี่น้องเกษตรกรถ้าเราเห็นดอกตัว เมียนะครับนี่ก็เป็นอีก step หนึ่งก็คือน้องแตงกวาที่ซ่อมนะฮะจะช้ากว่า ต้นนี้ จะช้ากว่าต้นนี้ประมาณ 4-5 วันนะครับอันนี้เขายังไม่เห็น ตาดอกนะเห็นแต่ตาใบออกมานะครับก็จะช้านิดนึงนะครับก็ไม่เป็นไรนะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะครับอันนี้ก็ตาดอกตาใบเริ่มออกแล้วตาดอกยังนะครับผม ก็ยังมีซ่อมเยอะเลยครับในแปลงนี้เกือบ400เกือบ400ต้นนะครับผมอันนี้ก็จะเอามาให้ดูให้ชมนะครับ ให้ดูให้ชมนะครับช่วงที่เดินนะครับก็ตรวจสอบไปนะครับมี รอยกัด รอยขี้หนอน ลักษณะของใบการเปลี่ยนแปลงของใบก็ตรวจสอบไปด้วยนะครับ อันนี้ก็เกษตรกล้วยมันเดินตรวจดูว่านะครับฮอร์โมนแปลงเพศของเราออกฤทธิ์นะ ออกฤทธิ์แล้วก็ให้เกสรตัว เมียเยอะแค่ไหนนะครับ อันนี้ก็ไล่ดูแต่ละต้นเช็คดูเป็นค่าเฉลี่ยไปนะครับ ให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ดูครับ อันนี้ก็เมียหมดเลยนะครับ ทั้งที่เห็นนี่ครับหมดเลย มีข้างล่างอยู่2ข้อ นะก็เป็นตัวผู้นะอันนี้ข้างล่างนะ2ข้อนะก็มีตัวผู้บ้างนะครับไม่เป็นไรครับ แต่เราเห็นตัวเมียได้ก็ถือว่าโชคดีมากนะครับผม เมื่อเปรียบเทียบกับส่วนต้นโตๆอยู่แถวข้างนะฮะนี่เป็นแปลงของ น้องเบียร์หรือเสียเบียร์นะฮะอันนี้จะฉีดฮอร์โมนแปลงเพศตอนอายุ10ตรงนี้ครับต้นใหญ่เนี่ยก็ตอนอายุ12 วันนะฮะตอน12 วันนะฮะ ดอกก็ดกเช่นกันนะฮะผลก็ดกเช่นกันแต่แปลงนี้ขยับมาที่9 วันก็ค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับผม อันนี้ครับมาเล่าถึงเทคนิคการให้ ดอกตัวเมียนะครับค่อนข้างเยอะนะครับให้ดอกตัวเมีย สูงนะครับเพื่อ เพิ่มผลผลิตเรานะครับเนื่องจากฤดูกาลเนาะต้องบอกว่าเนื่องจากฤดูกาล นะฮะส่วนปุ๋ยนะฮะปุ๋ยที่เราให้ทางน้ำครับเกษตรกล้วยๆก็จะให้ทางน้ำ เป็นปุ๋ย ช่วงแรกวัน7 วันนี้จะให้ยูเรียครับ อย่างเดียวครับ9 วันนะฮะก็ให้ สูตรเสมอนะครับ ก็ในอัตรา3 กิโลต่อไร่เช่นกันนะฮะ แต่ของเกษตรกล้วยยังไม่ถึงไร่นะครับหารไปตามสัดส่วนนั้นนะครับ9 วันนะครับแล้วก็ 11 วันก็ให้สูตรเสมอพร้อมกับยูเรียนะครับ ก็ ยูเรียนั้นจะให้ใช้1 กิโลต่อไร่นะครับ1 กิโลต่อไร่นะครับจะไม่ได้ให้ทุกรอบการให้ปุ๋ยนะครับ รอบหนึ่งอาจจะเว้นประมาณ4 วันนะครับยูเรียจะให้เว้น4 วัน จะไม่เน้นยูเรียนะครับเพราะว่า ฤดูกาลนี้ก็ยังว่าแหละครับก็คือยูเรียในอากาศค่อนข้างสูงต้นเขาจะโตจะงามแน่นอนนะครับก็ ให้น้อยหน่อยนึงเพื่อเราต้องการที่จะได้เกสรตัว เนี่ยให้เยอะนะครับก็ แปลงนี้นะครับเกษตรกล้วยจะให้ยูเรียแค่3 รอบเท่านั้นนะฮะ วันที่9วันที่9วันที่11ไม่ได้ให้เป็นให้วันที่13แล้วก็ เว้นไปอีกก็เป็นวันที่17เป็นวันที่17ก็9 13 17เท่านั้นเองนะครับหลังจากนั้นเราก็ไม่ได้ให้ยูเรียก็ให้สุดเสมอมานะครับ พอถึงวันที่11นะที่ผ่านมานะเราก็จะเปลี่ยน ปุ๋ยสูตรเสมอเราก็จะลดลงนะฮะ เกษตรกล้วยจะให้สูตร13 13 21นะครับ เพิ่มมาอีก2กิโลนะครับ ในอัตรา2กิโลต่อไร่นะครับแล้วก็ลดปุ๋ย สูตรเสมอลงเหลือ1กิโลต่อไร่ก็เท่ากับว่า3กิโลต่อไร่เหมือนเดิมนะครับผม อันนี้ก็ถือว่าเป็นสูตรควบคุมไนโตรเจนเพื่อ กระตุ้นนะครับในคือกระตุ้นทำให้เกิดเกสรตัวเมียนะครับอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับอันนี้เป็นเกสรตัวเมียเล็ก นี่ก็มาดูกันนะครับ ไล่เช็คดูกันนะครับ อันนี้เกสรตัวเมียของเกษตรกล้วยรวมๆก็อยู่ที่ 80% นะครับให้ผลที่ประมาณ 80% เลยนะฮะในบางต้นก็ให้ 100% เลยนะ ก็คือเป็นค่าเฉลี่ยไปนะครับผมอยู่ที่ประมาณ 80% อันนี้ครับ ส่วนนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับ เพิ่มเติมพิเศษหน่อยนึงนะอีกตัวหนึ่งก็คือ ปุ๋ย เกล็ดนะครับ สูตร 0060เราเกษตรกล้วยจะเติมไปทุกครั้งในการพ่นฮอร์โมนนะครับ 0060 จะเติมทุกครั้งในการพ่นฮอร์โมนนะครับก็ตั้งแต่ น้อง แตงอายุ 9 วันเลยนะครับก็คือ ก็ใส่ประมาณ1ช้อนโต๊ะฟูนๆนะครับ ปุ๋ยเกรด0060นะครับอันนี้เป็นการกระตุ้นเซลล์นะครับทำให้เขา มีการสร้างเกสรตัวเมีย ให้เยอะขึ้นนะครับเพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของฮอร์โมนแปลงเพศนะครับ อันนี้เกษตรกล้วยก็จะใช้ 0060 ที่1ช้อนโต๊ะฟูนๆนะวัดกันง่ายๆอย่างนั้นเลยครับผม นี่ก็ ให้ดูรายละเอียดนะครับของแต่ละต้นนะครับที่ได้ทำมานะครับ เป็นค่าเฉลี่ยไป ผู้เมียเมีย นี่เป็นอะไร เมียเมียเมีย บนนี้เมีย เมียเมียครับหนึ่ง มีหนึ่งดอกนะอีกต้นหนึ่งอีกต้นหนึ่ง มาดูต้นข้างๆนะโอ้แตกแขนงสวยงามครับ ต้นหนึ่งก็ ล่างสุดเลยผู้นะ ผู้ แตกมาทางนี้เมียนะครับ กับเมีย ผู้ ผู้ตัวนี้ผู้เยอะเมียแล้วก็เมียนะครับ เมีย เมีย เถาค่อนข้างจะคดหน่อยครับเพราะว่าเพิ่ง มัดยอดครับปล่อยให้นอนกับพื้นไปหลายวันนะครับก็ เป็นสิ่งที่ไม่ดีไม่ควรนะครับเพราะว่า การจัดเก็บของเถาของยอดนั้นค่อนข้างจะยากและลำบากนะครับ ก็ควรจะเก็บตั้งแต่ก่อนอายุ 15 วันนะครับ มันการมัดยอดนะเกษตรกล้วยติดธุระปะปังก็ยังเก็บยังไม่เสร็จเลยวันนี้ 20 กว่าวันแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็คงจะมัดยอดให้เสร็จนะครับผม นี่ก็มาพูดถึงเรื่องราวการทำ แตงกวานะครับ ในช่วงฤดูฝนทำให้ผลดกสร้างเกสรตัวเมียให้ มากกว่าตัวผู้นะครับ เพิ่มผลผลิตนะครับ วันนี้ก็มาแบ่งปันประสบการณ์นะครับ ให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ได้รับชมรับทราบกันนะครับ ผมก็เรื่องราวดีๆที่ได้ทำนะครับ ก็จะมาแบ่งปันกันนะครับ ผมถ้าอันไหนดีนะครับ ก็เอาไปใช้นะครับ ถ้าอันไหนไม่ดีก็ พี่น้องก็ควรเอาไปเลี่ยงๆเลยครับ ก็ถือว่าเกษตรกล้วยก็เป็น แปลงฝึกรู้ให้แล้วกันนะครับ ผมอันไหนที่มันเจอปัญหา สิ่งที่ไม่ดีไม่เหมาะสม ก็อย่าบอกจะเตือนให้ท่านชมเป็น ที่เตือนภัยให้ไปเลยนะครับ อย่างเงี้ยมีขี้หนอนกองเบ้อเร่อเลย แต่ตัวเขาอยู่ไหนไม่รู้เราต้องหากันนะฮะ กัดต้นแหว่งใบแหว่งไปเลยนะฮะกองใหญ่ด้วย นะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นปัญหาเล็กๆนะครับ ที่เราต้องดูแลแก้ไขกันนะครับผม ครับ ช่วงท้ายของรายการนะครับ ช่วงการ เพิ่มปริมาณเกสรตัวเมียให้เยอะกว่าตัวผู้ วันนี้เกษตรกล้วยๆก็ต้อง ขอกล่าวสวัสดีทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรายการเกษตรกล้วยๆถ้า คิดว่าถูกใจนะครับ ก็ฝากกดไลค์ให้หน่อยนะครับ ถ้าคิดว่าดีนะครับ ก็ฝากแชร์แบ่งปันให้กับ พี่น้องเพื่อนฝูงเกษตรกรด้วยกันนะครับ เพื่อ เป็น แนวทางเป็นวิธีการทำนะฮะเพื่อให้เกิดประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับ ก็ส่วนหนึ่งเกษตรกล้วยๆต้องขอกล่าวลาท่านชม ทางบ้าน คำว่าสวัสดีครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปกับรายการเกษตรกล้วยๆสวัสดีครับ